สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง และเพื่อนๆทุกๆคน ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ Kaikhan Banthung เนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ Kaikhan Banthung กับพาทุกๆคนมาเข้าครัวเนาะค่ะพี่น้อง เป็นครัวปิ้งไห้นะคะ เป็นหมูกระทะปิ้งไห้ส่งให้ฮอดบ้านเนาะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เฮาอยู่ยากลำบากเนาะค่ะ พิษโควิดเนาะเฮ็ดให้หมู่เฮาใช้ชีวิตกันอย่างหวาดระแวงเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้มีความสุขในการไปไสมาไสเนาะค่ะ สิ่งเดียวที่จะทำได้นะคะ Kaikhan Banthung เองก็พยายามไปส่งอาหารการกินให้ฮอดบ้านเนาะค่ะ สำหรับผู้ใดบ่สะดวกที่สิมาเดินตลาดเนาะค่ะพี่น้อง ไม่สะดวกที่จะมาเจอเจอผู้คนนะคะ Kaikhan Banthung เองก็อาสาส่งให้ฮอดบ้านเนาะค่ะ สะดวกนะคะ สะดวกคนกินนะคะ สะดวกคนส่งนะคะ เฮาเองก็สิบ่ได้เจอผู้คนมากมายเนาะค่ะในช่วงโควิดเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนอยู่ลำบากก็ขอให้ทุกๆคนน่ะอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดเนาะค่ะพี่น้องให้กำลังใจทุกคนเนาะ เราต้องรอดไปด้วยกันนะคะสำหรับช่วงนี้เนาะค่ะ กินร้อนช้อนเรานะคะ โทรมาสั่งหมูกระทะของ Kaikhan Banthung น่ะ สิขอตะเกียบจักอันก็สิให้เด้อค่ะ เพราะว่าสิได้กินคนละอันเนาะ น้ำจิ้มถ้าบ่สะดวกที่สิใช้กระปุกใหญ่เนาะค่ะ เอากระปุกน้อยไปเนาะ กินคนละกระปุกเนาะ แต่ว่าซื้อชุดเดียวกันนะ สมมุติว่าซื้อชุดใหญ่สองเก้าเก้าจั่งซี้เนาะ ก็ขอน้ำจิ้มเป็นกระปุกน้อยเนาะ เราสิได้แยกให้เนาะ สิได้กินแบบกระปุกไผกระปุกมันเนาะ ตะเกียบไผตะเกียบมันเนาะค่ะ นี่ก็เป็นหลังครัวของหมูกระทะปิ้งไห้เนาะค่ะพี่น้อง กว่าสิได้เป็นหมูกระทะปิ้งไห้ กว่าสิได้ไปส่งให้ทุกคนได้กินเนาะค่ะพี่น้อง เบื้องหลังครัวก็วุ่นวายพอสมควรนะคะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับทุกกำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกสายที่โทรเข้ามาเนาะค่ะพี่น้อง Kaikhan Banthung น่ะส่งเบิดเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นทางรถไฟความเร็วสูงเนาะ Kaikhan Banthung ก็ไปส่งซุมื้อเนาะค่ะแถวนั้นน่ะ สิโทรมาเวลาใดเนาะ เราก็ไปส่งเนาะค่ะ แต่เพื่อความสะดวกและรวดเร็วนะคะ ติดต่อทางทางเบอร์มือถือเนาะค่ะ ที่ให้ไว้ทาง ทางคำอธิบายนะคะ เราสิมีเบอร์มือถือให้เนาะค่ะ ก็ติดต่อทางนั้นเนาะค่ะ สิได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วเนาะ แล้วก็ขอก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ได้เด้อค่ะ ก่อนที่สิไปส่งนะคะ ก็คือสิกินเที่ยงจั่งซี้นะ สิบเอ็ดโมงจั่งค่อยโทรมาเนาะ หรือบ่โทรมาแต่แปดโมงก็ได้เด้อ บ่แม่นว่าสิบเอ็ดโมงจั่งค่อยโทรนะ โทรมาแต่แปดโมงเก้าโมงก็ได้ค่ะ บอกว่าสิเอาเที่ยงเนาะ สิบ เอ้ย สิบเอ็ดโมงครึ่งนะ เราจั่งค่อยสิขึ้นเตาให้เนาะ แล้วทีนี้เที่ยงเราก็สิได้ไปส่งเนาะ ทุกท่านจะได้กินร้อนๆนะคะ สำหรับระยะเวลาเนาะค่ะ ก็คือบ่ได้มีปัญหาเนาะ ว่าง ว่างเวลาใดก็โทรมาได้เนาะค่ะ เราก็สิได้ไปส่งให้เนาะ นี่ก็เป็นชีวิตหลังครัวเนาะค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะสำหรับทุกสายที่โทรเข้ามาเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆสำหรับทุกความไว้วางใจนะคะ ทั่วอำเภอสูงเนินนะคะ เราไปส่งถึงที่นะ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนเราก็ไปส่งนะ นี่เนาะค่ะ ชีวิตหลังครัวก็ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะ หลังครัวก็มือวิ่งทุกวันนะคะ ไปส่งหมูกระทะแล้วก็สิได้ถ่ายคลิปทางรถไฟมาให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า Kaikhan Banthung เองก็ไปส่งอยู่หันซุมื้อซุมื้อล่ะ ไปส่งอยู่แถวทางรถไฟความเร็วสูงนั่นล่ะ สำหรับท่านวิศวกรคนไหนนะคะ อยากกินหมูกระทะอย่าลืมโทรมานะคะ Kaikhan Banthung ไปส่งฮอดหม่องเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แค่นี้เนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ